ข้าวคั่วเป็นเม็ดเด้พี่น้องมักแบบเป็นเม็ดบ่บ่มักแหลกคักพี่น้อง ร้อยแล้ว ที่เรียบร้อยแล้ว มีตับมีเคียงในหน่อยหนึ่ง เลือด ทางนี้สิเฮ็ดสุกทางนี้ดิบ นี่แนวใส่พี่น้อง มีหัวหอมใบมะกรูด ผักชีพี่น้อง เนี่ย แนวใส่ลาบ อ่ะกลับมากินนำกันพี่น้องเดี๋ยว ถ้าลาบ ซอยหอม ซอยผักชีใส่ลาบพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ซอยหัวหอมใส่นำพี่น้อง ใส่ลาบเราล่ะลาบดิบ นี่ นั่งซอย ซอยใส่ลาบดิบไปนำหอมๆพี่น้อง ต่อด้วยใบมะกรูดพี่น้องซอยใบมะกรูดใส่ลาบพี่น้องมันหอม ขาดบ่ได้ใบมะกรูดนี่ล่ะพี่น้องใส่ลาบ ยุ่งยุ่ง ทำการลาบพี่น้องใส่ เคียงเราพี่น้องเคียงใบมะกรูดหัวหอมนี่ล่ะ เนี่ย แบบบ้านๆ เตรียมการลาบแล้วพี่น้อง
พริกป่นอยู่ไส
ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง มักเค็มใส่หลาย นี่แหละพี่น้อง ข้าวคั่วเป็นเม็ดเด้พี่น้องมักแบบเป็นเม็ดบ่บ่มักแหลกคักพี่น้อง ตามด้วยพริกผง มักเผ็ดใส่หลายเด้อพี่น้องบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลาย ตามด้วยบักนาวพี่น้อง
มักส้มมัน
บ่ต้องส้มคักเอามันส้มคักหลายมันบ่นั่น นี่พี่น้องโอ้น้ำหลายอีหลีพี่น้องหอมคุ้นเลย นี่พี่น้อง เลือด ชูรสพี่น้อง ขาดบ่ได้ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วแต่คนมัก ดี ดีกวดพี่น้องดีกวดหน่อยหนึ่งบ่ต้องใส่หลายดอกมันขม ลางคนก็บ่มักขม นี่นัวเลือดใส่เข้าไป ใส่เลือดจักหน่อยพี่น้องคันบ่ใส่มันสิเป็นจั่งใดล่ะ นี่พี่น้อง ทางพู้นกำลังม่วนกันกลุ่มทีบอยู่ครับ เว้ากัน นี่พี่น้องเทเลือดใส่หน่อย ใส่ลงไป อ๋อแดงครึ่งพี่น้อง เดี๋ยวต้องเติมอีกคันมัก ใส่ส่ำนี้ก่อน อีสานบ้านเราเนี่ยลาบของแซ่บแล้วพี่น้อง อยู่บ้านกินดู๋ดู๋บ่ได้พี่น้องมันแพง โลหนึ่งก็หลายบาทอยู่พี่น้อง อยู่มากินนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวชิมจักหน่อย เดี๋ยวพี่น้อง
เด็กยังไม่ได้
ชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลาคนน้ำปลาก่อน
บ่รู้แล้วชิมก่อนแหละนี่พี่น้องขอชิม โอเค พอดีพี่น้อง พร้อมกินพี่น้องมาจวดนำกันพี่น้อง
ขาด
จวด
พอดีแล้วมันบ่
อืมตอนนี้เราแซ่บแล้วพี่น้อง
ใส่เลือดอยู่บ่
กินนำกันเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องมากินนำกันลาบดิบกับลาบสุกพี่น้อง เนี่ยลาบแล้วเราแบ่งกันเหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินลาบดิบนำกันสุกก็มีพี่น้องไผมัก สุกมาดิบมาจวด มา ข่อยตัวข่อยอะมัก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 ดิบพี่น้อง สิกินดิบกับผักผักขาพี่น้องเนี่ยผักขา เสียที่บ่มีผักอิหยังวะไอ้
ใบบักบัวใบบักตูมไม่เห็น
โหระพาแม่นพี่น้องแม่นบ่
โอ้ยบ่ได้ซื้อมา
โหระพากินกับลาบมันแซ่บ อืมฝีมือใช้ได้พี่น้อง ฝีมือเพิ่นใช้ได้อยู่ นี่พี่น้อง อืม เข้ากันอยู่กับถั่ว คันมีผักไอ้หอมหอมคืออยู่ โหระพาอิหยัง เหมือนกับผักขาครับ มาเลยพี่น้องผู้ใดมักดิบผู้ใดมักสุก ดิบทางนี้สุกทางนู้น ผักขาเข้ากันดีคือกันนะถั่วยังเข้ากันดีพี่น้อง คันมีผักไอ้ ที่ว่า โหระพามันเข้ากันปานใด ข้าวคั่วมันเป็นเม็ดเด้พี่น้อง มักแบบนี้อ่ะเนี่ย เป็นเม็ดเป็นเม็ด ลาบวัวมันแซ่บหอม อ่ะโอเคได้พี่น้องคลิปหน้าเจอกันไหม คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ